สวัสดีพี่น้องครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว คลิปนี้ จะมาล้างรถครับผม ช่วงนี้เวลาแดดกำลัง กำลังมีมีแดดครับผมกำลังมีแดด เดี๋ยวถ้าเย็นกว่านี้แดดจะหมดนะครับ น้ำก็จะไม่ไหล เราจะอาศัยช่วง เวลานี้นะครับ ล้างรถซะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ล้างนานแล้ว เพราะว่าจะให้ช่างเขามาเปลี่ยน ล้อนำครับ เจ้าสดใสซะหน่อย เลยต้องล้างออกครับ โอ้ มีสินหน่อยยังมาใส่วะ มีสินหน่อยเนี่ยเอามาคุ้มเครื่องไว้ พามาคุมครับ ตัดติดบ่เนาะบ่เนี่ย เดินมาตรงนี้ครับ แต่มันจะติดไหมเนี่ย จอดหลายวันแล้ว ติดบ่ โอ้ติดเสยติดเสย ติดเสยครับติดเสย ท่านี้เนาะ ท่านี้ครับ ล้างออก พลังน้ำ โซลาร์เซลล์ครับล้างเลยครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยลงไป สำหรับการ ล้างครับ โอ้เมื่อยเลยพี่น้อง ล้างภายนั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมกำลัง เอาดินเอาไม้เอา มีดนะครับไปแซะ แซะเสร็จแล้วครับทีนี้จะล้าง อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยลงไปครับ สะอาดสุดก็ได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย รถมันเก่าแล้วครับมัน เคยซึมครับ น้ำมันมันเคยซึมแล้วทีนี้มันก็เลย มีละอองน้ำมันครับน้ำมันไฮดรอลิก ทีนี้ไปเกาะกับฝุ่นครับ ล้างไม่ออก ต้องเอา พวกน้ำยาล้างห้องน้ำครับ หรือไม่ก็เบนซินครับล้างก่อนนะครับ ต้องใช้เวลานานๆหน่อยครับ ถึงจะออกได้ ออกสุดได้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ก็เอาเถอะ ขอให้คราบ ฝุ่นมันออกนิดๆครับก็พอแล้วแหละ ปั๊มครับ เอา เรียบร้อยลงไป เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยเลย บรรยากาศมันตอนค่ำแล้วครับน้ำก็เลยไหลไม่แรงครับ ถ้า ถ้าตอนเที่ยงนี่น้ำจะไหลแห้งอยู่ครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาว่าบ้านเป็นไงเสร็จหรือยังก็ได้แค่นี้แหละครับผม ก็พักเอาไว้ก่อนครับ เพราะว่าถึงจะทำเสร็จก็ไม่มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็ยังไม่เข้ามาอยู่ดี ก็เลย เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทำต่อ รอไฟฟ้ามาก่อนครับ เดินไฟฟ้าเขามาแล้ว ค่อยไปต่อครับ บ่มีไฟฟ้าเฮ็ดแล้วก็บ่ได้อยู่คือเก่าครับ บ่ได้อยู่คือเก่า กองหินกองนี้เป็นกองที่สาวตันเอามาส่งนะครับวันแรกเลย เอาเดี๋ยวผมปล่อยน้ำลงไปที่ทุ่งนานะครับ ปลามันตัวโตแค่ไหนแล้วไปดูกัน เอา สวยพี่น้อง เอาเปิดน้ำลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู ดูว่าตรงไหนไหลมั่งครับปล่อยมา เอาเหยื่อครับ เหยื่อจะเอามาไว้ที่นี่ครับ ลงเก็บเหยื่อปลา ใต้ต้นมะขามครับพี่น้อง ใต้ต้นมะขาม เขาตัวนี้มันคืองามอย่างเดียวเถอะ เดี๋ยวใส่งานนี้ด้วย อันนี้น้ำกำลังจะแห้ง นี่ก็งานหนึ่ง งานนี้มันเลี้ยงปลาครับ ก็ไม่อยากจะใส่น้ำไว้เยอะครับผมเดี๋ยวมันออก เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อนพี่น้องปิดก่อน เอาจับตาดูครับปลา ว่า โอ้ยตัวใหญ่ปานไหน ผมมีสินซื้อเหยื่อรุ่นใดมากวะคือ เหม็นจังซี้ โอ้เหลียวบ่เห็นเลย มันย้อนแสงหรือเปล่าถึงไม่เห็นนะ คือบ่เห็นล่ะตัวปลา คือขึ้นมาเร็วแท้ เอาลงหนีลองมึงกันด้วย พี่น้อง ถึงตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ นี่เป็นปลาหมอครับผม ปลาหมอครับพี่น้อง ชุมพรครับชุมพร กำลังสิพ่อปนครับ นี่ปลานิ่นไม่ใช่เบิดนอนนี่ ตัดสินเอาปวกครับมา มาเลี้ยงครับปวกปวกน้ำไห้น้ำหน้าเฮานี่ครับ ว่าย่านคนนี่ล่ะ มันเชื่องครับ ถือว่าโอเคครับ การเลี้ยงปลาในนาข้าวพี่น้อง โตเร็วโตเร็วครับ เบิดรถก็แล้วกัน มีหลายขนาดครับ เพราะว่ามันปล่อยเป็นสองรุ่นนะครับ รุ่นรุ่นตัวใหญ่ก็มี รุ่นที่ตัวใหญ่แล้วผมเอามาปล่อยนะครับ ก็มีครับ ตัวประมาณ เท่ากับ สองนิ้วครับ เอามาปล่อยครับ สำหรับปลานิลครับ แล้วก็มีพวกรุ่นเล็กๆนะครับ เท่ากับ เล็บมือครับ มาปล่อยอีก มันก็เลยเป็นปลาสองรุ่นครับ อยู่ในนี้ สองไซส์สองขนาด เดี๋ยวเราดูรอดูวันที่ เรามาเกี่ยวข้าวครับ เก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย มันจะเป็นโตสำไหนพี่น้อง มันจะพ่อกินไปครับ มันจะกำลังสิพ่อปนแล้วครับเนี่ย สิเริ่มพ่อปนแล้วครับ ปลาปลาเข็งครับ นี่ นี่ เอ๊ะน้ำคือสีขุ่นแต่ว่า ปลามันหลายเนาะ ปลามันเล่นครับมันขุ่นมันเล่นมันหลาย เล่นน้ำเป็นสีนี่ครับ เหยื่อปลาที่ขับถ่ายออกก็เป็นอาหารของ เขาครับ อาหารของเขา เอาให้อาหารปลา ปลากินอาหาร กินแล้วไปขับถ่ายออกก็เป็นอาหารของเขาครับของพืช ของเขาเฮาครับพี่น้อง นี่คือประโยชน์ครับ นี่เห็นบ่รู้สึกว่าไฮนี่มันสีงามกว่าไฮ ไฮนั่นครับเพราะว่าไฮนั่นบ่ได้ปล่อยปลาหลาย ปล่อยแต่ปลาตะเพียนครับหน่อยๆตัว เอา ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ